นะคะ ข้อที่สองนะคะนั่นคือการ รู้ทันความรู้สึกของตัวคุณเองที่เกิดขึ้นในขณะนี้หรือว่าปัจจุบันขณะ คุณเคยได้ยินหรือได้อ่านหนังสือ The Power of Now ไหมคะ ที่ไม่ว่าจะศาสนาอะไรหรือใครก็ตามนะคะพระพุทธเจ้าเองก็พูดเนาะนะคะว่าสิ่งที่ทรงพลังมากที่สุดคือ Power of Now คือปัจจุบันขณะนะคะปัจจุบันขณะจะทำให้ ชีวิตคุณนะคะ วันข้างหน้าดีขึ้นได้ต้องเริ่มจากปัจจุบันขณะ ส่วนอดีตมันได้เกิดขึ้นและจบลงไปแล้วนะคะคุณจะไปเปลี่ยนแปลงอดีตหาได้ไหม <laughs> นะคะภาษาโบราณก็มานะคะเพราะฉะนั้นนะคะกลับมาอยู่กลับมารู้เท่าทันความรู้สึกหรือว่าอารมณ์ของตัวคุณในตอนนี้ในปัจจุบันขณะทำไมถึงต้องรู้นะคะในเรื่องของการเป็นความสัมพันธ์ในครอบครัวละกัน นะคะ คุณต้องรู้เท่าทันอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองที่เกิดขึ้นนะไม่ว่าเวลาในหลายๆครั้งเนี่ยนะคะที่คุณต้องเจอปัญหาในครอบครัวนะคะคุณพ่อคุณแม่งุนหงิดใส่โมโหใส่วิวีนใส่เวียงใส่หรือในการทำงานเองก็ดีนะคะที่คุณต้องเจออาจจะเพื่อนรอบข้างเพื่อนร่วมงานหรือเจ้านายวันนี้หงุดหงิดเหวี่ยงวีนทำหน้าเหวี่ยงใส่คุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่คุณรู้สึกว่า คุณทำอะไรผิดวะอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณต้องกลับมาเท่าทันรู้เท่าทันอารมณ์ของตัวเองในปัจจุบันขณะก่อนว่าคุณกำลังรู้สึกอะไรคุณกำลังมีภาวะอารมณ์แบบไหนนะคะวันนี้ถ้าคุณกำลังรู้สึกว่า คุณโกรธคนที่เขามาทำให้คุณโมโหคุณกำลังโกรธก็ให้รู้ตัวเองค่ะว่าโกรธแต่ สิ่งที่ปิ๊งบอกให้คุณรู้เท่าทันอารมณ์คุณเพื่ออะไรคะเพื่ออะไรคะ เพื่อคุณจะได้ตอบโต้กลับในทางที่ถูกต้องหรือว่าทางที่บวกทางที่ดีนั่นเองโอเคไหมอย่างปัญหาในครอบครัวปิ๊งยกตัวอย่างนะคะกับ ลูกศิษย์ที่เข้ามาปรึกษาปิ๊งละกันนะคะ นะรับมือปัญหาในครอบครัวในวันหนึ่งที่รู้ว่า คุณพ่อเนี่ยนะคะมีเมียใหม่นะคะแล้วก็แม่ก็เพิ่งรู้ตัวเองก็ก็เป็นลูกแล้วก็มารับรู้ตอนโตแบบนี้นะคะแล้วก็รู้สึกว่า โมโหหงุดหงิดเสียใจโกรธมากเลยนะคะที่คุณพ่อมีที่คุณพ่อมีเมียใหม่มีแม่ใหม่มีคนใหม่มีครอบครัวใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทำไมคุณต้องรู้ตัวคุณต้องรู้จักตัวคุณนะคะคุณต้องรู้จักตัวเองเพื่อ คุณจะได้เท่าทันกับอารมณ์ของตัวเองค่ะแล้วคุณจะได้รับมือกับปัญหานั้นได้อย่างถูกต้องเพื่อที่อะไรคะเพื่อที่วันข้างหน้าค่ะวันข้างหน้าวันที่คุณก้าวผ่านเรื่องนี้กลับไปวันข้างหน้าเมื่อคุณมองย้อนกลับมาคุณจะภาคภูมิใจในความเป็นตัวเองในการตัดสินใจของตัวเองในความเชื่อมั่นของตัวเองในการที่คุณรู้ว่าวันนั้นน่ะคุณได้ตัดสินใจและตอบโต้มันอย่างมีสติ คุณจะไม่เสียใจเลยค่ะกับสิ่งที่คุณทำลงไปโอเคไหม นะคะคุณจะไม่เสียใจสักนิดเลยถ้าคุณวันนี้คุณรู้จักเท่าทันสภาวะอารมณ์ตัวเองที่เกิดขึ้นในปัจจุบันขณะ